สวัสดีครับ วันนี้พามา ชมสวนทุเรียนหมอนทองสวยๆ แปลงเล็กๆ2ไร่1งานนะครับ ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ตัวสวนก็อยู่ในชุมชนนะครับ ติดถนนคอนกรีต2ด้านเลย บริเวณสวนก็กั้นรั้วลวดหนามมีประตูรั้วมาตรฐานเลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปชมในสวนนะครับ เข้ามาก็ จะเป็น ด้านซ้ายของเรานะครับ ก็จะเป็น แนวสวนทุเรียนหมอนทองนะครับ อายุ 7 ปีนะครับ พร้อมให้ผลผลิตทุกต้นนะครับ อันนี้ก็จะมีเงาะอยู่1ต้นนะครับ ด้านหน้าแปลงเงาะโรงเรียนครับ ให้ผลผลิตแล้ว ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองทั้งหมด 41 ต้นนะครับ ที่พร้อมให้ผลผลิตได้เลยนะครับ ได้ผลผลิตเต็มที่ทุกต้นเลย เดี๋ยวพาเดินชมในสวนทั้งหมดเลยนะครับ ก็ จะเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองที่ปลูกแบบต้นคู่นะครับ อายุ 7 ปีนะครับ พร้อมให้ผลผลิตทุกต้นเลย ให้ผลผลิตได้เต็มที่ ตัวต้นสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ เจ้าของเก่าดูแลอย่างดีแล้วก็บำรุงต้นได้สมบูรณ์มากๆ ตัวกิ่งจัดการจัดทรงพุ่ม สมบูรณ์พร้อมให้ลูกทุกต้นเลย อันนี้ก็จะเป็นแปลงเป็นบ่อน้ำในแปลงนะครับ เป็นสระน้ำที่อยู่ในแปลงของเรา ตัวต้นทุเรียนไซส์นี้ทั้งหมดก็มีทั้งหมด 41 ต้นนะครับ ที่พร้อมให้ผลผลิต ในปีนี้ทุกต้นได้เลย กิ่งก้านสาขาก็ถูกตกแต่ง ไว้อย่างสวยงามเลย สมบูรณ์แข็งแรง อยู่ในชุมชนนะครับ เข้าจากถนนสุขุมวิทมาเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลย เป็นถนนคอนกรีต จากถนนสุขุมวิทเข้ามาถึงหน้าที่เราเลยนะครับ ระยะทาง 1 กิโลเมตรเท่านั้น มีเพื่อนบ้านตลอดทางเลย ด้านซ้ายด้านขวาด้านข้าง มีเพื่อนบ้าน ตลอดเส้นทางนะครับ ไม่เปลี่ยวแล้วก็ไม่ไกลตลาดสด ไม่ไกลเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ห่างจากที่นี่ประมาณ 2 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ตลาดสดเซเว่นอีเลฟเว่น ด้านหลังนี้ก็จะมีประตูรั้วด้วยนะครับ ทำไว้เพื่อเอาปุ๋ยเอาผลผลิต จากท้ายสวนเข้าออกทางนี้ได้เลยนะครับ สะดวกสบาย อันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายแปลงแล้วนะครับ ติดรั้วลวดหนามด้านหลังนี่ก็คือสุดแปลงที่เราตรงนี้นะครับ ต้นทุเรียนสมบูรณ์มากๆ ลูกค้าที่ต้องการหาสวนทุเรียนที่แปลงไม่ใหญ่มากดูแลง่ายๆนะครับ 2 ไร่ 1 งาน เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะครับ ไม่ติดภาระอะไรเลย มาดูแล้วถูกใจจะนัดโอนเลยก็ได้นะครับ ที่ดินก็เพิ่งรังวัดไปไม่นานนี้นะครับ พร้อมที่จะโอนได้เลย มาดูถูกใจนัดโอนได้โฉนดไม่มีภาระอะไรนะครับ ไม่ติดภาระอะไร พร้อมที่จะโอนได้เลย อันนี้ก็เดินกลับมาทางด้านหน้าแปลงก็ริมบ่อน้ำก็จะมีมะพร้าวนะครับ อยู่ 3 ต้น มีขนุนทองประเสริฐ 2 ต้น แล้วก็มีชมพู่มะเหมี่ยว 1 ต้นนะครับ แล้วก็จะมีมะม่วงแก้ว แปลงนี้ก็ถ้าเดินทางไปน้ำตกเขาชะเมาก็ประมาณ 19 กิโลนะครับ ไปทะเลหาดแหลมสนก็ประมาณ 13 กิโลนะครับ ก็คือเที่ยวทะเลเที่ยวน้ำตกก็อยู่ประมาณกึ่งกลางเลยนะครับ เข้าจากถนนสุขุมวิทมา 1 กิโลเมตร ถึงที่ดินแปลงนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นขนุนทองประเสริฐนะครับ ที่ให้ผลผลิตได้แล้ว อยู่ริมสระน้ำบ่อน้ำของเรานะครับ แล้วก็มีบ่อบาดาล 1 บ่อด้วยนะครับ เอาไว้สำรองเวลาหน้าแล้งจัดๆก็ดึงบาดาลขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับ ทุเรียนสวยครับ พันหมอนทอง สวยๆสมบูรณ์พร้อมให้ผลผลิตได้ทุกต้นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงาะโรงเรียนนะครับ ที่ได้อยู่ด้านหน้าแปลงเลยนะครับ เข้าประตูรั้วมาก็จะเจอเงาะโรงเรียนต้นนี้ เลย แล้วก็ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นทุเรียนรวมๆหลายพันธุ์นะครับ มีพันธุ์นนทบุรี มีพันธุ์ หลายพันธุ์เลยนะครับ อยู่ประมาณ 6 ต้นนะครับ อยู่ด้านข้าง ด้านซ้ายของตัวบ้านนะครับ ที่อายุเข้าปีที่ 4 นะครับ ปีนี้ก็เริ่มจะมีผลผลิตได้แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงแก้วนะครับมะม่วงโบราณนะครับ อร่อยนะครับ อยู่หลังบ้าน 1 ต้น ตัวบ้านก็ต้องรีโนเวทนะครับ หรือไม่ก็รื้อสร้างใหม่เลย เพราะว่า ตัวบ้านก็ให้คนงานทำสวนอยู่นะครับ ต้องรื้อใหม่หรือว่ารีโนเวทใหม่เลยนะครับ อันนี้ก็จะขับรถพาดูด้านข้างแปลงนะครับ ที่ติดกับถนนคอนกรีต ก็จะเห็นความสวยของต้นทุเรียนเลยนะครับ ว่า สวยจริงๆ เสมอทุกต้นเลยนะครับ 41 ต้นอายุ 7 ปีนะครับ พร้อมให้ผลผลิต ครับก็ สนใจก็ยินดีพาชมพื้นที่จริงนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ ขึ้นหน้าจอนะครับ 0890986866 0656654979 นะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดที่ดินสวยๆในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดระยองนะครับ รบกวนกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง การงานรุ่งเรืองทุกท่านนะครับ